และนี่ก็คือ เบอร์เกอร์ เอ้ย เบเกิล เป็นเบเกิลนะครับ เอ้า ไปซะแล้ว โอเค ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะมาแกะเบเกิลออกจากถุง อ๋อ เขาไม่ได้แกะครับ เขาหั่น โอ้ ฉันหั่นงานลงไปแล้วเนี่ย
ก็ต้องแกะก่อน
แบ่งครึ่งนะครับผม แบ่งครึ่ง โดยเราจะหงายนะครับ เอาหน้าไหม้คว่ำลงนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาผสมครีมซอสนะครับ
เมื่อกี้อะไร
อุ๊ย
ซอสพริกครับ แล้วก็คลุกกับไข่ต้มนะครับ
ไม่ใช่อันแรก
เสร็จแล้วก็โรยเกลือชมพูเข้าไปนิดหน่อยนะครับ นั่นไม่นิดนะครับผม
นิดเดียว
จากนั้นนะครับ บิดพริกไทยครับ บิดให้เป็นเลขแปด ตามด้วยผงหม่าล่าครับ
ปาปริก้า
ครับผม จากนั้นขยำให้มันเท่ากันนะครับ จากนั้นเราก็จะเอาเบเกิลเข้าไปอบในเอ่อเตาอบผีสิงนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาซอสไข่นะครับ ที่เราทำไว้คนกันเรียบร้อยมาเทลงในเบเกิล หน้าตามันก็ดูน่ากินจังเลย จากนั้นเราก็จะเอาเอ่อผงเลมอนนะครับ
<laughs> ไม่ใช่
โอ้ไม่ใช่นั่นคือมัสตาร์ดนะครับ
ไม่ใช่
เมื่อเราเอามัสตาร์ดลงไปแล้ว เราก็เอาแปะลงไปนั่นก็คือเบอร์เกอร์ไข่นั่นเองครับ
ไม่
หน้าตาดูน่ากินจริงๆเลยนะอ่ะเฮ้ยว้าว ใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ร้านไอซ์แลนด์คิกครับ
ผมไม่ได้ขาย